นี่ก็เรียกต้มยำตามมีตามเกิด มีแค่ไหนใส่แค่นั้น เป็นมังสวิรัติ
ใบมะกรูดลงไปหน่อยนึงก่อน นะเจ๊ะ
เพราะว่าวันนี้ ตะไคร้ก็โตไม่ทัน
ใส่ลงไปเลย
ข่าก็แตกไม่ทัน
มะเขือเทศก็ใส่ลงไป
เราต้องการความเปรี้ยวของมะเขือเทศด้วย วันนี้เห็ดที่ใช้ก็จะมีเห็ดชิเมจิกับเห็ดหูหนูขาว
เดี๋ยวรอน้ำเดือด เราจะเริ่มใส่ด้วยเกลือเนาะ เกลือลงไปนิดหน่อย จะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรส เห็ดหอม ใส่ไปเลย ไข่ ระหว่างที่เรารอก็จะเติมมะนาวไปเลย ใส่มะนาวลงไปก่อนนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็ไปเติมอีกทีหลัง ใส่เห็ดหูหนูขาวก่อนแล้วแต่นะ ใส่อะไรก่อนก็ได้ มันไม่ได้ซีเรียส โอ้ร้อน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 
ตามด้วยเห็ด
กำลังเดือดได้ที่ ใจเย็นๆ เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งกับใบมะกรูดที่เหลือ ใส่ลงไปเลย หลาย
ไปจัดจานไป
แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วต้มยำ มังสวิรัตินะครับ
ต้มยำน้ำใสมังสวิรัติ
สาธิตการทำโดยเรียวคเดชครับจากเพจเจและมังสวิรัติบายเรียว ไปทานข้าวกัน
เรียนก็มีการพาเด็กๆเนี่ยไปฉีดป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว